ล้มเหลวแต่อย่าล้มเลิก การเรียนรู้จากความล้มเหลวและความพ่ายแพ้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการพัฒนาตนเอง ความล้มเหลวและความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตที่เราจะต้องเดินอยู่เป็นประจำ ลุงตี่สามารถยืนยันได้ 100% เลยครับว่าความล้มเหลวมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นและเกิดการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนั้นคือต้องเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะเติบโตและบรรลุเป้าหมายของเราเอง ในคลิปนี้ลุงตี่อยากจะชวนพวกเราทุกคนให้มาเรียนรู้จากความล้มเหลวที่เรามีอยู่จากความพ่ายแพ้ที่เราเคยเกิดและวิธีการทำอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ลุงตี่อยากจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมการเรียนรู้จากความล้มเหลวและความพ่ายแพ้จึงสำคัญ การเรียนรู้จากความล้มเหลวและความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่อาจจะสามารถบอกได้ว่ามันมีเหตุผลหลายประการมากครับ อย่างแรก ลุงตี่จะบอกว่าจะช่วยให้คุณเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้คุณล้มเหลวและวิธีป้องกันจะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในอนาคตเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ ช่วยสร้างความยืดหยุ่นความอดทนความทนทานให้กับตัวเรา เมื่อเราประสบความล้มเหลว ความล้มเหลวจะเป็นเรื่องง่ายมากเลยในอนาคตถ้าเราเจอแล้วเจออีกเพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันในตัวเราแล้วครับ ลุงตี่อยากจะบอกว่าให้พวกเราเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้และพยายามผลักดันต่อไป เราจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ประการที่2การเรียนรู้จากความล้มเหลวและความพ่ายแพ้ สามารถนำไปสู่การเติบโตส่วนบุคคลและการค้นพบตัวเองได้ เมื่อเราประสบความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้อาจจะเป็นโอกาสในการทบทวนตัวเองแล้วทบทวนถึงการกระทำของพวกเราเองเราสามารถจะเรียนรู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนของเราได้และสิ่งที่เราสามารถจะนำมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาอนาคตของพวกเราได้ ประการที่3การเรียนรู้จากความล้มเหลวความพ่ายแพ้มันสามารถนำไปสู่การเปิดโอกาสและให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ เมื่อเราล้มเหลวเมื่อเราพ่ายแพ้ในบางเรื่อง มันสามารถจะเปิดประตูโอกาสใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมันมาก่อน การเรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านั้น ช่วยให้คุณ ได้รับมุมมองภาพที่ใหญ่ขึ้น และเข้าใจว่าความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะก้าวไปสู่การ บรรลุความสำเร็จในอนาคต เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จ กับลุงตี่ CEO ครับ